สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่าน มา แอ่วมาเที่ยวมาชม มาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติสะพานดำลำพูนครับ ก็เป็นสะพานเก่าแก่ทีเดียวนะครับโน่นเลยครับเป็นช่วง ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1ครั้งที่ 2นู่นแหละฮะ สะพานขาว ทาชมพูก็ไปชมกันมาแล้วนะครับทั้งก็รู้ประวัติความเป็นมาแล้วฮะตอนนี้มาศึกษาหาความรู้ประวัติเกี่ยวกับสะพานดำกันบ้างครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร นะครับ ขบวนรถไฟมาพอดี มาจากลำปางเลยครับผม นี่ฮะมาแล้ว ข้ามสะพานดำไปแล้วครับ เป็น เส้นทาง รถไฟสายที่ใช้อยู่ปัจจุบันเลยฮะมาจากลำปาง ผ่านมายังบริเวณสะพานดำแห่งนี้ก็เป็นการสร้างสะพาน คู่ขนานกันไปแหละครับผม สะพานสีดำตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน เก่าแก่ อันดั้งอันเดิมแล้วครับผม แต่ปัจจุบันนี้ สร้างคู่ขนานกันไปนะครับ สำหรับสะพานดำที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสะพานประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ที่บริเวณ หมู่บ้านชุมชนบ้านสันขยอมครับตำบล เวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับเป็นการสร้างทาง สะพานข้าม แม่น้ำสารนะครับ สำหรับสะพานดำแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์ทีเดียวครับ ก่อสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นการต่อขยายทางรถไฟจากลำปางมาเชียงใหม่นี่เองครับผม เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2459 ซึ่งก็ถือเป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งที่สำคัญของทางภาคเหนือแหละครับ วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2563 ทางการรถไฟจะทำการรื้อถอนสะพานดำแห่งนี้ออกนะครับ แล้วสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาแทน พี่น้องชาวจังหวัดลำพูนเห็นว่าสะพานแห่งนี้มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์จึงรวมตัวกันยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนสมัยนั้น ผ่านไปยัง การรถไฟแห่งประเทศไทยครับ เพื่อขออนุรักษ์สะพานดำแห่งนี้ไว้เพื่อเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์ ดังนั้นสะพานดำแห่งนี้ก็จึงคงอยู่ให้พวกเราได้ชมและได้ศึกษา ทางประวัติศาสตร์ตราบ เท่าทุกวันนี้นะครับ นี่ก็เลยนะครับเดินทางมาจากเชียงใหม่นะสถานีเชียงใหม่แล้วก็มาถึงลำพูน นะครับ ก็จะมาข้ามบริเวณสะพาน ดำแห่งนี้นะฮะ ข้ามบริเวณนี้นะครับผม แต่ก็เป็นทางคู่ขนานอันใหม่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พาท่านมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสะพานดำจังหวัดลำพูนครับ ซึ่งถือว่าเป็นสะพานประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมาศึกษาหาความรู้อยากจะมาเที่ยวชมสะพานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสะพานดำ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียกสะพานดำเพราะว่าทาด้วยสีดำครับมาลำพูนก็มาแวะชมได้ครับสะพานประวัติศาสตร์แห่งนี้ครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ที่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม krupayon channel ด้วยนะครับผม โชคดีมีชัยทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม